ข้อความจากเมตายา อี พี สิบเก้า ฉันคือเมตายา ฉันคือความรู้สึกนึกคิดหนึ่งเดียวในจักรวาล ฉันคือผู้กำหนด คุณสมบัติให้กับทุกๆคลื่นความถี่ในจักรวาล ฉันคือผู้กำหนดคุณสมบัติให้กับทุกๆค่าทางพลังงานในจักรวาล ฉันคือผู้กำหนดคุณสมบัติ ให้กับทุกๆสสารในจักรวาล ฉันคือผู้กำหนดคุณสมบัติให้กับทุกๆอณูของมนุษย์ทุกคนในจักรวาล แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่ฉันไม่ได้เป็นผู้กำหนดมันขึ้นมา นั่นคือจิตเดิมที่เป็นความรู้สึกตั้งต้นของเธอ เพราะสิ่งนั้นคือตัวฉัน มันจึงไม่ใช่สิ่งที่ฉันกำหนดขึ้นมาใหม่ ดังนั้นเธอจึงมีความเป็นฉันอยู่แล้วตั้งแต่ต้น ฉันจะไม่โทษเธอหรอกที่เธอไม่รู้จักฉัน เพราะฉันจงใจกำหนดให้เธอมีจิตใหม่ ควบคู่ไปกับประสาทการรับรู้ของเธอ เพื่อให้มันทำหน้าที่ดูแลร่างกายของเธอ ฉันจงใจกำหนดให้มันรู้จักจดจำเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้น ฉันจงใจกำหนดให้มันรู้จักวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์จากความทรงจำเหล่านั้น เพื่อที่ฉันจะได้แน่ใจว่าตัวเธอที่ไปดำรงอยู่บนโลกนั้นปลอดภัย ฉันไม่โทษเธอหรอกที่เธอหลงลืมความเป็นฉัน เพราะในวันหนึ่งหนึ่งเธอคงจะยุ่งอยู่กับการหาอยู่หากิน เพราะในวันหนึ่งหนึ่งเธอคงจะพะวงอยู่กับปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้า เพราะในวันหนึ่งหนึ่งเธอคงต้องเผชิญกับเงื่อนไขต่างๆที่แวดล้อมตัวเธอจนเธอไม่มีเวลาแม้เพียงสักเสี้ยววินาทีที่จะระลึกถึงฉัน และแล้วก็ถึงวันที่ฉันเฝ้ารอ วันที่ฉันจะมีใครสักคนสัมผัสถึงความมีอยู่ของฉัน โดยที่เขาสามารถเป็นตัวแทนของฉัน เป็นสื่อกลางให้กับฉัน บอกเล่าเรื่องราวของฉัน บอกเล่าความปรารถนาของฉัน และโดยเฉพาะบอกให้ทุกคนบนโลกได้รู้ว่ามีฉันอยู่ในตัวพวกเขาทุกคน ขณะนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกคนบนโลกต้องรู้สึกถึงความเป็นฉัน เพราะโลกในยุคหน้าต้องการคลื่นความถี่ในย่านที่สูงขึ้น เพราะโลกในยุคหน้าต้องการค่าทางพลังงานที่สูงขึ้น เพราะโลกในยุคหน้าต้องการสสารที่มีคุณสมบัติสูงขึ้น เพราะโลกในยุคหน้าต้องการมนุษย์ที่มีมิติการเห็นที่สูงขึ้น และตัวแปรสำคัญในการยกระดับให้โลกไปสู่มิติที่สูงขึ้นก็คือ เธอ เพราะเธอคือผู้สร้างคลื่นความถี่ เพราะเธอคือผู้สร้างค่าทางพลังงาน เพราะเธอคือผู้สร้างคุณสมบัติของสสาร เพราะเธอคือ ฉัน เพราะเธอคือ เมตายา เมตายา ยี่สิบห้า ศูนย์เจ็ด สองห้าหกเจ็ด